สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวเช้านี้ มี เรื่อง นั่งพูดคุยกันดีกว่าเนาะอันนี้เป็นหัวเครื่อง T200 ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ อาการเบื้องต้นเขาบอกดึงไม่ได้เดี๋ยวลองดึงดูซิพี่ที ดึงดูก่อน ดึงไม่ได้ ฟิวฟิว <laughs> คือลานมันไม่เกาะนั่นเองนะครับจริงๆเขา พลิกอีกหน้าหนึ่งพลิกไปฝั่งคลัตช์ดิ เขาบอกว่า เขาเปลี่ยนคลัตช์แล้วมันไม่หมุน ทีลองเอามือโยกหมุนหมุนจานคลัตช์ดู มันติดใช่ไหม ติดไหม อารมณ์มันเหมือนล้อแม่เหล็กมันติดกับไอเนี่ย คอยไฟอ่ะ ลองแกะฝาหน้าดู ใช่ ครับ ผมว่าล้อแม่เหล็ก มันเหมือนน็อตมันคลายอ่ะพอคลายปุ๊บเนี่ย มันขัดตรงนั้นอ่ะ แต่เมื่อกี้ผมลองดูกึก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 ดูแล้ว คิดว่านะยังไม่ได้แกะนะ ทีเนี้ยวันนี้ที่มานั่งพูดคุยก็คือว่า ให้พี่สังเกต T200 สักนิดนึงนะ ถ้าเดิมๆแบบเนี้ย เดิมๆกองเก่าๆแบบเนี้ย เนี่ยกองเก่าๆเนี่ย นี่ ถ้าเป็นน็อตตรงกลางแบบนี้ประกอบที่ญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นน็อต2อันจะประกอบที่จีน แท้เหมือนกันนะครับอันนี้เราดูจากร่องรอยของกองก่อนนะ แต่ว่าถ้ากองบ้านเราก็จะเป็นน็อต2ตัว นะครับ ถ้ากองเขาใหม่ปุ๊บเขาอาจจะเปลี่ยนมาแล้วก็ได้อันนี้วิธีสังเกตเบื้องต้นนะครับเวลาเราไปเดิน ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆท่านจะเจอเครื่องแบบนี้ตาม ส่วนมากเลยตามโรงเหล็กนะ ตามโรงเหล็กนะเป็นเครื่องเก่าที่เขาใช้มานานแล้วก็ ไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาพี่เดินช็อปพี่ก็สังเกตเอาเบื้องต้นนะเพราะเราไปแกะไปแงะเขาไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย อ่ะอันนี้ลองหมุนดูหมุนไหม ไม่หมุนเว้ยเฮ้ย ไม่หมุนเว้ยเฮ้ยผ่าแล้วเว้ย ต้องผ่าแล้วเว้ย แยกชิ้นส่วนละคันนี้แยกประกอบใหม่เนี่ยเดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เนาะ แช่น้ำยาก่อนแช่น้ำยาแล้วก็ไปล้าง นะครับ ทีแรกนึกว่าตัวนี้มันติดกับตัวนี้นะครับมันดังกึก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  แต่ปรากฏว่า ไม่หมุนแล้วครับตอนนี้ นะครับต้องผ่าแล้วนะครับ ของพี่ท่านหนึ่งทางใต้นะส่งมา ให้ชมนะครับ โอเค นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแก้เรื่องลานไม่เกาะด้วยนะรู้สึกลานมันไม่เกาะใช่ไหม อ่ะทีดึงอีกทีดิเนี่ยมัน ไม่เกาะนะ เดี๋ยวจะดูให้นะครับ กล่องก็น่าจะใส่ฟองน้ำไปให้ด้วย โอเคหายห่วงนะครับก็เดี๋ยวจะ รื้อให้นะครับรื้อแล้วเดี๋ยวประกอบให้ใหม่หมดเลยนะครับไล่ตรวจเช็คให้หมดเลยตั้งแต่แรกเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ประกอบ นี่ เห็นไหม Made in Japan เห็นไหม นี่ บางทีนานๆไปไอ้สติ๊กเกอร์นี่มันก็หลุดอ่ะมันจะไม่เห็นอ่ะ นะครับเวลาเราไปเดินช็อปเนี่ยสังเกตนี้ก่อน ข้อแรกเลยนะข้อแรกเลยนะ สังเกตตรงนี้ก่อนปึ๊บ กล่องโอเคครับสวัสดีครับ